สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้ว
อันนี้
มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งต้นกาแฟ แต่ว่าผมจับสายพันธุ์บ่ได้ว่าต้นอิหยังผมสั่งมาโดนแล้วได้
บูนัสตาอันนี้น่ะ
โรบัสต้าบ่แม่
เออโรบัสต้าโรบัสต้าแต่ว่า
นี่เดี๋ยวบ่
ยังไม่ได้ปลูกนะชำไว้เฉยๆนี่ชำไว้นี่จะเป็นหมากแล้วนี่
อันอันอันนี้ผมให้เบิ่งเจ้าของ เจ้าของนี่เจ้าของสวนคนน่าฮักน่าฮักนี่แหละพี่น้อง นี่
เดี๋ยวพ่อ
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ปลูกนะแต่ว่าชำไว้เฉยๆแต่ว่าหมากออกแล้วนี่อยากออกหมากหลาย
เอาเอาเอามาช้ำไว้จน
เออจนหมากออกแล้วนะจนนะจนจะเป็นลูกแล้วจนแบบนะ
จนเป็นหมาก เป็นไหน มันมันใกล้มันสิแก่แล้วเด้แม่นี่
อืมแกอยู่แต่ว่ามันหักท่านต้องเอาลงดินมันจัง
อืม
มันไปบ่ทันได้
อืมนี่ช้ำอีหลีเด้พี่น้องนี่เบิ่งโลดอยู่ในถุงอยู่ <laughs> ยังบ่ได้ทันลงดิน
เอาเมื่อปลูกมานี่ไง
ว่าสิเอาไว้ลงปลูกยามใดก็บ่ได้เอาไปจักเทื่อไปยามใดก็รถเต็มรถเต็ม จนแต่รอบนี้สิเอาไปแท้ๆล่ะเอาไปแท้ๆแท้ๆเลยล่ะครับ นี่
อะไรนะนัตตาอะไรนะ
โรบัสต้าแม่
เออโรบัสต้า
โรบัสต้า
โรบัสต้านั่นแหละ
สำเนียงผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้ออยู่นี่อันที่ผมอันนี้ไว้กับมีบ่แม่นว่ามีแต่กาแฟเด้พี่น้องนี่มาเบิ่งอันนี้เป็นต้นทดลองมีทุเรียนอยู่มันเหลืออยู่ต้นหนึ่งอันนี้ผมลองลองทดลองเฮ็ดเบิ่งนี่ผมลองเอาหญ้าเอาหญ้าเอามามาคุมโคนไว้ถามว่าดีบ่เออผมว่าก็โอเคนะถาถือว่าดีมากๆเลยแหละเพราะว่าหยังเพราะว่าดินดินดินหม้องเนี่ยมันมันเป็นดินดินถมคือผมอะเอาดินมาถมแล้วมันเป็นดินดินเหนียวดินเหนียวก็คือดินเหนียวมีลูกรังผสมน้อยๆอะครับส่วนหลายก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นดินเหนียวเลยแล้วน้ำบ่ค่อยอยากลงผมก่อนหน้านั้นน่ะผมลองทดลองปลูกแล้วโดนแล้วล่ะมันบ่ยอมแตกบ่ยอมหยังบัดนี้พอผมเอาเอาหญ้าเอาฟางเอาหยังมาคุมโคนมันน่ะมันก็เนี่ยก็คือจังสภาพจังเห็นนี่แหละครับอันนี้ใบก็เพิ่งแก่เดี๋ยวก็สิแตกใบอ่อนแหละนี่ถือว่าเป็นการที่หัดเฮ็ดหัดเรียนรู้ไปอันใดดีเฮาก็เอาไปปรับใช้อยู่สวนเนาะครับว่าเฮาก็เบิ่งเรียนรู้คอยศึกษาเรียนรู้มันไปอันใดที่ว่ามันดีเฮาก็ค่อยๆไปปรับอยู่ในสวนเฮาแต่บางเทื่อก็ปรับก็ทันแหน่บ่ทันแหน่นะนะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันกาแฟคือเก่าครับเดี๋ยวสิเอาไปปลูกกันนะสิเอาไปปลูกอยู่สวนติดบ้านนั่นแหละครับบ่ได้เอายังบ่ทันได้เอาไปปลูกสวนนอกดอกเอาสวนปลูกสวนติดบ้านนี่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 เบิ่ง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 นี่อันนี้อันนี้ผมมาได้โดนไปได้วะแม่สิบปีแล้วบอกฮะ
ปีแล้ว
ปีแล้วช้ำไว้เป็นปีแล้วครับพี่น้องนี่ขนาดช้ำได้นี่ถ้าปลูกมันสิเป็นยังไงมันสิบ่ตายคนรอเบิดบ่ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมเอาไปลงปลูกอยู่สวนอยู่บึงกาฬกะเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจังใดก็ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ